เสร็จมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวสามสามเจ็ดหนึ่งนะครับ นี่เป็นอะไรที่มาติดเครื่องหมึกแท้นะครับผมมาติดเครื่องนะครับดำแท้เนี่ยสภาพกิฟเลยครับผม ตัวนี้วิ่งไปหมื่นกว่าใบครับผมวิ่งสีไปพันกว่าแผ่นนะครับเป็นเครื่องสภาพสวยมาก นะครับผม มาเดิมๆเลยนะครับนี่มาทำมิเตอร์ใหม่นะครับผม พอดีเลยลูกค้าส่งไฟล์มาพิมพ์นะครับผมส่งงานมาพิมพ์ วิ่งหน้าหลังนะครับได้เทสเครื่องพอดีนะครับประกอบขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย โดยประมาณนี้นะครับผม โอเค สามสามเจ็ดหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นในในตระกูลคิด ยู หนึ่งนะครับผม ความเร็วสามสิบห้าแผ่นต่อนาทีนะครับ โอเค เป็นเครื่องนอกนะครับผมเครื่องตรงรุ่นครับ